สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J ห้าหกเก้า นะคะ วันนี้เราจะมาพูดเทคนิคการหาคู่จากใน Tinder หรือว่าแอปหาคู่ต่างๆนะคะ แอปหาคู่ เช่น Bumble โอ เค ซี นะคะ เป็นต้นนะ Match Merge ก็ได้เหมือนกันเนาะแล้วแต่เลย ก็จะพูดในหัวข้อเกี่ยวข้องกับ Profile รูป Profile การสร้าง Profile ให้ดูน่าสนใจนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย คุณต้องกลับมาก่อน back to the basic ก่อนเลยว่า คนที่คุณแต่นี้แดดออกนะ <laughs> เราใช้แดดธรรมชาติ คนที่คุณอยากจะได้ คนที่คุณชอบเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าฟังแจงหลายครั้งก็จะทราบแล้วว่า เฮ้ย เราต้องกำหนดสเปคออกมาให้มันชัดเจนนะคะ เขียนมาก่อนจะ list เป็น ยี่สิบ ข้อ สามสิบ ข้อก็ได้แล้วแต่คุณเลยนะคะ ก็ตัวอย่างเช่นเหมือนของแจงอะต้องเป็นคนที่ออกกำลังกายนะคะ แบ่งเป็นสองช่อง ช่องที่จำเป็นต้องมีกับช่องที่มีก็ดีนะคะ หนึ่ง ออกกำลังกาย แล้วก็เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องมี แล้วก็ถ้ามีก็ได้ ก็คืออาจจะมีกล้าม อาจจะมีหุ่นแบบมีแขนมีกล้ามอะไรเงี้ยแบบเนี้ยก็ก็ดีเหมือนกันนะคะอ่ะข้อหนึ่ง ข้อสอง เป็นคนที่จิตใจดีนะคะ ทำบุญ สงสาร ช่วยเหลือคนอื่น ข้อสาม เป็นคนที่มีการศึกษาสูง ฉลาดนะคะ อันนี้ก็เขียนไป เป็นนักธุรกิจต้องมีฐานะที่ดี มีเงินมากกว่าเรา อันนี้มาพูดแล้วก็ตากแดดไปนะคะ โอเค ไม่เป็นไร อัดต่อ ก็ ประเด็นก็คือถ้าคุณชัดเจนกับตัวเองมากพอว่าคุณชอบคนประมาณไหนนะคะทีนี้ โดยส่วนใหญ่แล้วคนเราจะชอบใครที่มีลักษณะคล้ายๆกัน เช่นสมมุติว่าแจงชอบคนที่ออกกำลังกาย หุ่นเหินดี เพราะว่าแจงเองก็ต้องหุ่นดีนึกออกไหมเพราะแจงเองก็ต้องแบบออกกำลังกายนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณหารูปโปรไฟล์นะคะ ถ้าคุณชัดคุณอาจจะเป็นการเพิ่มรูป activity อะเป็นรูปออกกำลังกาย รูปวิ่งไหมรูปไปเอ่อเข้ายิมไหมนะคะ ตรงเนี้ยก็ได้ให้มันชัด พอคุณเป็นรูปนักกีฬา สมมุติคุณไปไปไปดำน้ำมา คุณจะดึงดูดคนที่ดำน้ำเข้ามากับคุณ ถ้าเขาเห็นคุณ เอ้ยเขาสนใจคุณ เขาก็จะเข้ามานะคะ หรือเป็นคนชอบทำกับข้าว คุณก็ใส่รูปคุณทำกับข้าว หรือว่าใส่รูปอาหารไปก็ได้ แล้วคุณก็จะดึงดูดคนที่เขาชอบทำกับข้าว หรือว่าชอบอาหารเนี่ยเข้ามาหาคุณ จะชอบความเป็นตัวคุณ มันจะเยอะมากกว่า อันนี้แดดออกนะ ไม่เป็นไรอัดต่อ มันจะเยอะกว่าการโชว์รูปแต่รูปหน้า รูปสวย รูปเซ็กซี่อะไรเงี้ย โอเคมีได้นะ แต่ว่าแจงมองว่าคนคนหนึ่งอ่ะมันควรจะมีหลายมิติ ทำอะไรได้หลายอย่างเนาะ ไม่ใช่แบบเฮ้ยสวยอย่างเดียว สวยอย่างเดียวแล้วมันยังไงต่อแบบเนี้ย มันก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นอยากฝากนะ บางที อ่ะตัวอย่างของตัวเอง ตัวเองเป็นคนที่ชอบคนที่ทำอะไรได้หลายๆอย่าง ก็ดำน้ำอ่ะจะมีภาพดำน้ำจะมีภาพไปวิ่ง จะมีภาพแบบ ใส่ชุดเดรสใส่ชุดเซ็กซี่ใส่ชุดทำงานอะไรเงี้ยเออมันจะเป็นลักษณะของการบอกว่าเอ้ยเรามีกิจกรรมอะไรอย่างอื่นทำไม่ได้แบบเห็นแต่หน้าเราแล้วยังไงต่อนะคะอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะเผื่อใครสนใจนะคะก็ลองดูว่าเออถ้าตัวคุณเป็นคนแบบไหนคุณใส่รูปประมาณนั้นไปนะคะแล้วคุณก็จะดึงดูดคนประมาณนั้นเข้ามาหาตัวคุณนะคะอาจจะเพิ่มด้วยการอาศัยชุดแบบออกกำลังกายก็ได้นะคะเหมือนตัวเองตอนนั้นเป็น โยคะตีลังกาเลยจ้ะเออก็จะดึงดูดคนที่แบบรู้สึกว่าเออเขาก็ต้องดูแลตัวเองเนาะไหมเข้ามาหาเราทำนองนี้เนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะฝากเอาไว้ในส่วนของรูป Profile ก็ ดูซินอกจากรูปที่แบบเป็นหน้าตรงหน้าเราอย่างเดียวแล้วลองหากิจกรรมโดยเฉพาะสายฝอนะบอกไว้เลยเพราะว่าสายฝอโดยมากแล้วว่าฝรั่งเขาจะปลูกฝังให้คนทำกิจกรรมมาตั้งแต่เด็กเนาะเพราะฉะนั้นถ้าคุณเออเห็นแล้วสวยสวยก็ดีแล้วยังไงต่อเขาจะมองไปถึงการ ถึงคนที่แบบมีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมในส่วนของรูปแล้วอะนอกจากในรูปหน้าตัวเองแล้วอาจจะมีรูปการทำกิจกรรมอื่นๆเพิ่มดำน้ำออกกำลังกายทำกับข้าวสมมุติหรือว่าเพ้นก็ได้นะ เพิ่มลงไปนะแล้วก็ในส่วนของข้อมูล Profile อ่ะคุณก็ควรจะเขียนไปว่าเฮ้ยคุณมีงานอดิเรกอะไรบ้างคุณทำอะไรได้บ้างแบบเนี้ยเวลาคนที่เข้ามาหาคุณอ่ะเขาจะมองคุณเพิ่มมากขึ้นไม่ใช่ว่าเฮ้ยคนนี้เห็นแต่รูป Profile สวยงามแล้วไม่ได้แบบไม่ได้น่าสนใจแล้วโอเค ไปต่อแล้วแบบไม่สนใจคนนี้ไม่ใช่เนาะเพราะฉะนั้นอยากให้ใส่ในส่วนของกิจกรรมงานอดิเรกนะหรือว่าในส่วนของรูป Profile ไปนะคะให้มันชัดเจนมากขึ้นนะคะอ่าแล้วก็ถ้าใครฝากเอาไว้ถ้าเป็นสายฝอเซ็กซี่ได้เลยไม่ต้องแบบไม่มีขีดจำกัดนะบางทีก็ชุดว่ายน้ำใส่ไปเลยก็โอเคได้อยู่เหมือนกันนะโอเคยังไงก็ขอบคุณมากถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์อะไรยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะไปละร้อนมากนะคะสวัสดีค่ะ